เห็นชัดว่า Valve กำลังเปิดตัว Steam Frame VR Headset ที่มีชิป Snapdragon แปด Gen สาม ทำให้เล่นเกมได้ในตัวเองแบบไม่ต้องพึ่งพา พี ซี อีกต่อไป แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และมีปัญหาที่ควรให้ความสนใจอย่างละเอียด Steam Frame ถูกออกแบบเพื่อเป็น Headset VR สำหรับสตรีมเกม โดยเฉพาะและมีคุณสมบัติที่สามารถเล่นได้ทั้งเกม VR และเกมแบบไม่ใช่ VR ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่สามารถรันเกมแบบ Standalone ได้ในตัวเอง แต่ถ้ามองไปทางภายในมันก็เหมือนกับว่าเป็น SteamOS พี ซี แบบสวมศีรษะที่ภายในมีชิป Snapdragon แปด Gen สาม RAM สิบหก จี บี แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และพื้นที่เก็บข้อมูลตัวเลือก สองร้อยห้าสิบหก จี บี หรือ หนึ่ง ที บี แบบ ยู เอฟ เอส พร้อมรองรับ microSD หน้าจอของ Steam Frame ใช้ Panel LCD ความละเอียดสูง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ต่อข้างอัตรา refresh เจ็ดสิบสอง หนึ่งสี่สี่ เฮิรตซ์ และมีระบบ Foveated Streaming ที่โฟกัสความละเอียดสูงเฉพาะบริเวณที่ผู้ใช้กำลังมองอยู่ โดยใช้กล้อง Eye Tracking คู่ที่ติดตั้งอยู่ในตัวเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาคอขวดของแบนด์วิดท์ ภายนอก Headset มีสีกล้องโมโนโครมความละเอียดสูงสำหรับตรวจจับตำแหน่งของตัวเครื่องและคอนโทรลเลอร์ ซึ่งทำงานร่วมกับไฟอินฟราเรดทำให้สามารถใช้งานได้ดีแม้อยู่ในสภาพแสงน้อย มีลำโพงสเตอริโอแบบ Focal ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะเล่นทำให้การเล่นเกมเป็นเรื่องสนุกมากขึ้น คอนโทรลเลอร์ของ Steam Frame มีดีไซน์แบบแยกซ้าย ขวาทำให้สามารถเล่นได้ทั้งเกม VR และเกมแบบปกติตามรูปแบบที่ผู้ใช้คุ้นเคยมีแม่เหล็ก Magnetic Joystick รุ่นที่ สอง ช่วยลดปัญหา Stick Drift ทำให้การเล่นเกมเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น Valve ยังเตรียมปล่อยชุด Dev Kit สำหรับ Steam Frame เพื่อให้นักพัฒนาได้ปรับปรุงความเข้ากันได้ของเกมต่างๆ และในอนาคตจะมีเกมเวอร์ชั่นที่แปลงเสร็จล่วงหน้า ซึ่งจะช่วยให้รันเกมได้เต็มประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องจำลองสถาปัตยกรรมในแบบเรียลไทม์ Steam Frame จะขายตัวเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก แต่ราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็น product ที่วงการ VR จับตามองอย่างรุนแรงในปีหน้า แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และมีปัญหาที่ควรให้ความสนใจอย่างละเอียดคือการที่ Steam Frame สามารถเล่นเกม เอ็กซ์ แปดสิบหก ได้แต่มันใช้ตัวแปลงสถาปัตยกรรมแบบเรียลไทม์ชื่อ Flex ที่แปลงเกม เอ็กซ์ แปดสิบหก ให้รันบน อาร์ ม หกสิบสี่ ได้ทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหาในการเล่นเกม หรือไม่ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ อะไรบ้าง มีความคิดเห็นแตกต่างกันไหม มาพูดคุยกันในกลางคนเลย